นะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำผัดเครื่องในไก่นะคะ ผัดขิงนะคะเพื่อนๆค่ะ เครื่องในไก่นะคะ มีกึ๋นมีตับนะคะ มีหัวใจนะคะ ก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ตั้งกระทะไล่หวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ วันก่อนไปตากลมตาก <laughs> อันนี้มานะคะ แล้วก็แบบจะเจียวแบบแค่ไอ้นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่เจียวให้มันกรอบมาก เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ก็ใส่เครื่องในเลย ก็เครื่องในเมย์ก็แยกนะคะ เป็นกึ๋น กึ๋นมันจะเหนียวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะใส่ไปก่อนกึ๋นกับหัวใจนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งกึ๋นทั้งหัวใจ หัวใจเราต้องผ่าครึ่งนะคะ ข้างในมันจะเหมือนมีเลือดๆอยู่นะ หัวใจผ่าครึ่งแล้วก็มันจะสุกง่ายนะคะ กึ๋นก็ล้างนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำความสะอาดด้วยเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เราก็จะผัดไล่หวัดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดขิง แล้วก็เราจะแยกนะคะ ตับเราจะใส่ทีหลังนะคะ นี่นะคะ <laughs> ซื้อมา 1 กิโลนะคะ ทั้งกึ๋นทั้งตับนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันก่อนผัดไปฝากหลาน แล้วก็แบ่งไว้ทานด้วย เพราะว่าผัดเยอะ วันนั้นก็เต็มกระทะเลยนะคะ ก็อร่อย ก็เลยวันนี้นะคะ ไล่หวัดกันหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ตับสุกก่อนนะคะ เราก็ผัดจนกึ๋นสุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตับนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเมย์ก็ใส่ไปนะคะเมย์ก็หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ก็หั่นไปชิ้นใหญ่ๆเลย เราก็จะยังไม่คนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคะ ตับมันจะได้ไม่แตกนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะ ก็เริ่มคนนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ คนกลับไปกลับมานิดนึงนะคะ อย่าไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวตับจะเละแตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปรุงใส่ซอสปรุงรสไปก่อนนะคะ ภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่ใส่เยอะเพราะว่าสูตรเมย์ เมย์จะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วยนะคะ จะหอมน่ารับทานนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำมันหอยนะคะ ก็ใส่พอปริมาณก่อนนะคะ แล้วก็กลับนะคะ ตับเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะตับจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็นี่นะคะ เห็ดหูหนูนะคะ ล้างทำความสะอาดไว้นะคะ แล้วก็ใส่ไป เห็ดหูหนูก็เขาก็จะสุกง่ายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่แครอทนะคะ เพิ่มสีสัน เมย์ก็จะใส่ไปก่อนเพราะแครอทเขาจะแข็งนะคะ แล้วก็สุกยากนะคะก็จะใส่ไปก่อนนะคะ ผัดรวมไปกับเห็ดหูหนูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บ้านเมย์ชอบทานแบบเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ <laughs> ก็อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แครอทเพราะว่าเมย์มีอยู่แล้วนะคะ ประจำตู้บ้านเรามีแล้วก็ใส่เป็นสีสันนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเหยาะน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบน้ำขลุกขลิกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคาวเราก็ยังไม่นั่นนะคะเคี่ยวก่อนให้เดือดก่อนนะคะยังไม่คนเดือดแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่น้ำตาลตัดโดนะคะใส่น้ำตาลตัดโดไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวก็มาชิมว้ายขวดน้ำมันหอยลงนะคะ ก็ผงนัวนะคะผงนัวหรือผงปรุงรสก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไป นี่นะคะขิงซอยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่ขิงไปนะคะขิงเราเอาซื้อมาเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างเอามาเค้าเกลือนะคะมาเค้าเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะเค้าขยำขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำนะคะล้างน้ำออกอ๋อนี่นะคะ นี่ก็จะใส่ไปเลยนี่ก็หอมใหญ่นะคะหอมใหญ่ เอาแล้วแต่เราหั่นนะคะมือก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็พริกขี้หนู <laughs> จริงใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่บ้านเมย์ชอบออกเผ็ดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ จริงใส่พริกเขาเรียกอะไรนะพริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะ แต่ว่ามันซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้มันเสีย <laughs> เมย์ก็ไม่ได้ดู ก็เลยอ่ะใส่เป็นพริกอันนี้นะคะมันเพิ่มสีสันให้สวยงามด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะคนก่อนนะคะ เป็นกระทะนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะแบ่งทานนะคะใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานต้มเมย์ก็ยังไม่หมดแม่ดองก็ให้มาเป็นต้มฟักน่องไก่อีกเมย์ก็เลยต้มฟักเมย์เมื่อวานยังไม่หมดนะคะก็ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าเมย์อยู่คนเดียววันเมย์ก็ไม่ค่อยได้ทานข้าวนะคะเมย์จะทานเป็นกาแฟทานแต่มื้อเช้ามื้อเดียว ลูกๆเขาก็ไปทำงานกันก็เลยว่าเดี๋ยวจะอุ่นต้มฟัก <coughs> เป็นหวัดด้วยนะคะต้มฟักเมื่อวานทานด้วยนะคะกับอันนี้แล้วก็มีแกงส้มนะคะแม่ดองก็แกงส้มมาให้นะคะเมย์ชิมรสชาติหน่อยนะคะว่าที่ปรุงไว้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะได้เติมอร่อยดีแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะเติมซอสนะคะภูเขาทองลงไปอีกนิดนะคะนอกนั้นรสชาติโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าไม่ชอบเค็มมากเนาะโอเคแล้วนะคะแค่นี้น่าจะพอแล้วคนนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าผักตรงนี้ก็จะสุกง่ายแล้วนะคะพวกขิงพวกอันนี้นะแครอทก็สุกแล้วนะคะเมย์ก็นี่นะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะหอมโรยหน้าลงไปนะคะเมย์ขอปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ <laughs> เห็นนะคะไม่รู้กล้องเมย์มันค่อยจะ กล้องเมย์มันบางทีมันอยู่ๆมันมืดไปเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ใส่หอมเสร็จนะคะ ก็จะปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหอมมันก็สุกง่ายนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ผัดขิงกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ มาจ้ามาจ้ามาทานด้วยกันนะคะ <laughs> มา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 ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ บ๊ายบายค่ะ